วันเกิดปีนี้เป็นไงบ้างพี
วันเกิดปีนี้ใช่ไหมครับก็เอาจริงๆก็ คล้ายๆกับทุกปีเนี่ยแหละครับผมก็วันเกิดปีนี้ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรไว้มากอะไรอย่างงี้ก็ happy ครับผมก็ใช้เวลากับแบบเพื่อนๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วมี plan อะไรบ้างนอกจากเพื่อนๆที่บ้านไปทำบุญหรือว่าอะไรไหม
ก็ที่จริงมี plan ไปทำบุญครับผมแต่อาจจะไม่ได้ไปวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี plan ไปทำบุญกับที่บ้านด้วยครับ
มีหวังของขวัญของใครเป็นพิเศษไหม
อุ้ย หวังอะไรได้อ่ะ พี่จะหวังอะไรได้เนี่ย
ลองพูดลอยๆสิ
ก็แบบ
เมื่อกี้เขาตอบไปแล้วนะ
มันเก่าแล้วไง
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกครับผมค่ะก็ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
เขาบอกอาจจะค่อยจัดนั่งถัดเน็ตติ้งให้
เขาจะถัดนิตินให้หรอเขาคือใครเนี่ยพี่หนุ่ม
ใช่ บิวกิน
อุ้ย ก็จริงๆจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังอะไรซื้ออะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออก็จริงๆก็ happy birthday กันมาตั้งหลายปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมของขวัญไม่ได้สำคัญหรอกครับจริงๆมันอยู่ที่ว่า เออเราสองคน ทำงานด้วยกันอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขมากกว่าครับผม
แล้วเรามีอ้อนอ้อนอ้อนๆไหมคะแบบอยากจะสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเอ่ยกับเขา
ไม่ก็นี่ไงก็เนี่ยแบบมันเก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หน้ามันไม่ชัดแล้วอย่างงี้
มันไม่ชัดอย่างเงี้ยมันเออมันเจ็บหูแล้ว
มันไม่เล่นแสง
อ่าโอเค
ด้วย ไม่คาดหวังแต่ตั้งตารอ
อ่า
ครับผม
เขาบอกว่าอาจจะเป็นของที่แบบว่ามีความหมายอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเหมาะกับตัวพีพี
ไม่รู้เลยเอาจริงๆพี่เดาไม่ออกเหมือนกันครับผมว่าเขาจะซื้ออะไรให้อะไรเงี้ยแต่อะไรก็ได้จริงๆอะไรซื้ออะไรก็ได้ครับผมไม่ซื้อก็ได้ก็ เออทำตัวน่ารักน่ารักก็พอเออ
แต่ที่แน่ๆเร็วๆนี้จะมีโปรเจกต์ร่วมกันงาน fan meet ที่ต่างประเทศ
ใช่ครับ
เตรียมไปเป็นงาน fan meet คู่ครั้งแรกของเราสองคน
ใช่ครับผมเป็นงาน fan meet คู่ครั้งแรกเลยครับผมก็ไป
สามเมือง
3เมืองครับก็จะมี จาการ์ตาฮ่องกงแล้วก็ไทเปนะครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ทำงานคู่กันด้วยครับที่เป็น
อ่า
fan meeting คู่ด้วยครับผมก็วันหรือว่าสถานที่อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถไป
ใช่
ติดตามได้นะครับผมที่ Billkin Entertainment แล้วก็ ppkritt Entertainment ด้วยครับ
ทีนี้เขาหลายคนเลยสงสัยว่าการที่เกิดเปิด fan meeting คู่ครั้งแรกทำไมไม่เลือกเปิดที่ประเทศไทยทำไมไปเลือกเปิดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆจริงๆมันจะมีหลาย phase ครับผมอันนี้คือ
อ่า
phase หนึ่งที่เราจะทำกันครับผมแต่ก็จะมีอีกหลายๆ phase เลยหลายๆประเทศด้วยครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม
เพราะว่าคนไทยก็มีสิทธิ์ด้วย
ยังมาทีหลังที่ประเทศไทย
ที่เมืองไทยก็มีครับผมก็ให้ทุกคนรอติดตามครับคิวบิวกินเขาไม่ได้ไง
อ่าความจริงเปิดเผย
ความจริงเปิดเผยแล้วคิวบิวกินเขาไม่ได้
แต่จริงเราตั้งใจไหมพี่กับการที่จะมีโปรเจกต์กับพีบิวกิ้น fan meet ที่เมืองไทย
ตั้งใจนะครับตั้งใจจริงๆทุกๆผลงานตัวพีเองแล้วก็ตัวบิวกิ้นเองเนี่ยพยายามทำการบ้านกันหนักมากๆครับผมแล้วก็พยายามจะตั้งใจกับทุกๆโปรเจกต์เลยไม่ว่าจะเป็นของบิวกิ้นเดี่ยวของพี่เดี่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พยายามจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดละกันครับ
แต่จริงๆแฟนคลับชาวไทยค่อนข้างจะเรียกร้องพอสมควรเรียกร้องมาตลอดเลยกับเรื่อง fan meet คู่
มีครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามละกันแล้วก็จริงๆพยายามจะเคลียร์งานกันอยู่ให้คิวมัน match กันด้วยครับผมจะได้จัดที่ประเทศไทยที่นี่ด้วยครับ
หลายคนแบบโฟกัสว่าขนาด fan meet เดี่ยวของพีพียังอลังการยิ่งใหญ่ขนาดนั้นถ้าคู่มันจะระดับไหน มันจะเป็นระดับโลกเลยไหม
มันก็จริงๆพี่ว่าด้วยงานพี่อย่างเงี้ยมันก็แอบจัดเป็นแบบกึ่งกึ่งคอนเสิร์ตด้วยอย่างงี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่างาน fan meeting ครั้งเนี้ยก็จะเป็น fan meeting ที่ดูเป็น fan meeting มากขึ้นครับผมก็จะเป็น fan meeting จริงๆเลยครับ
ความพิเศษของเราเราแบบจะลอย ลงมาหาแฟนๆเลยไหม
พี่ว่าพี่จะโรยตัวจากเครื่องบิน ผ้ายาว12 เมตร ไม่ใช่ก็จริงๆ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมอยากให้ทุกคนรอไปดูในเซอร์ไพรส์ในงานกันมากกว่าครับ
แฟนคลับชาวไทยเตรียมตีตั๋วเครื่องบินไปดูต่างประเทศแล้วนะ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้ครับผมก็จริงๆจะพยายามจัดให้ได้มากที่สุดครับผมก็เดี๋ยวรอดูคิวรอดูทุกอย่างด้วยครับ
งั้นพี่รบกวนอีกเรื่องหนึ่งโปรเจกต์ดีที่ต้องพี่อาจจะออกมาอธิบายแล้วแหละแต่ว่าอยากจะฟังจากปากพี่อีกทีนึงว่า
ครับ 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 ได้ครับ
สุดท้ายที่จะต้องหยุดไปเป็นเพราะอะไรกันแน่
ก็จริงๆอย่างที่บอกไปในคลิปแล้วก็ทางแถลงของทาง GDH เลยครับผมก็จริงๆมันมีปัจจัยหลายอย่างมากๆนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ไม่ว่าจะ เรื่องทางกายภาพด้วยทางสภาพจิตใจของพี่ด้วยแล้วก็จริงๆมีรวมถึง ฤดูกาลด้วยครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันว่าจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มันขึ้นอยู่กับผลไม้ด้วยที่เราถือออกมาอะไรอย่างเงี้ยในวันนั้นครับผมจริงๆมันเรื่องของฤดูกาลด้วยพอเราต้องเลื่อนมันอาจจะต้องเลื่อนไปยาวเลยอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจคุยกันมากกว่าครับผมว่าเราระงับสิ่งนี้ไว้ก่อนดีกว่าไหมอะไรเงี้ยครับผมเพราะว่ามันมีคิวมันไม่ใช่คิวพี่คนเดียวด้วยมันมีคิวพี่ๆทีมงานด้วยพี่ๆทีมนักแสดงคนอื่นด้วยครับผม
กระแสเสียดาย ผลงานชิ้นนี้ของพีพีกระหึ่มพอสมควรความรู้สึกเราเป็นไงบ้างหลายคนแบบว่าเสียดายแล้วมีทั้งเสียดายและมีทั้งเข้ามา
ครับ
support พีพีในเรื่องนี้
ครับเสียดายไหมจริงๆพี่เสียดายนะครับแล้วก็จริงๆก็ เสียใจด้วยจริงๆไม่รู้ว่าทุกคนคาดหวังแล้วก็ทุกคนตั้งใจรอตั้งตารอกับสิ่งนี้มากตัวพี่เองก็เหมือนกันนะครับผมตั้งแต่แรกๆแล้วที่ตัวพี่บอสเขาติดต่อพี่มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจริงๆสิ่งนี้เราคุยกันมาประมาณปีกว่าแล้วครับแล้วก็เลยเกิดมาเป็นตรงนี้ขึ้นได้รับการ confirm เมื่อประมาณพฤศจิกาที่ผ่านมาครับผมตัวพี่เองพี่ก็เสียดายแน่นอนครับแล้วก็เสียใจที่ทำให้แฟนๆอาจจะบางแฟนๆบางคนอาจจะผิดหวังด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนเขาก็ตั้งตารอตรงนี้เหมือนกันตัวเราพี่เองพี่ก็เสียใจจริงๆครับ
แต่กระแส support เราก็มาเยอะพอสมควรเหมือนกันเลยนะกับ
ครับ
ช่วย support เราใน
ดีใจครับ
เรื่องของการทำงาน
จริงๆดีใจครับดีใจมากๆที่แบบเหมือนแฟนๆทุกคนแบบให้การ support พี่มากๆนะครับผมแล้วก็จริงๆแบบให้เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแหละมันก็เป็นช่วงเวลาที่ยากของพี่เหมือนกันครับผมก็มีเขาเวลาเรากดเข้าไปอ่านอะไรอย่างเงี้ยมีเขาให้คอยให้กำลังใจมีเขาคอย support เราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเรา มันช่วยเราจริงๆนะมันก็ทำให้เราแบบหาย fail หาย down ขึ้นมาจริงๆครับผมก็ ขอโทษแล้วกันขอโทษแฟนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่สิ่งนี้อาจ จะถูกระงับไปก่อนนะครับผมยังไม่ได้เกิดขึ้นครับ
โอเคนะ โอเคละ มีอะไรอีกไหมฮะ
แต่ว่าเหมือนอีกฝั่งหนึ่งก็คือบอกว่าจะมีการเลื่อนอาจจะเป็นปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านี้ยังไงคะได้มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
จริงๆการเลื่อน สิ่งนี้พียังไม่ได้รับรู้นะครับผมจริงๆสิ่งนี้มันเป็นการตัดสินใจของทางทีม production ด้วยแล้วก็เป็นทางของทางผู้กำกับด้วยครับผมแล้วก็ ทางทีมเขียนบทอะไรต่างๆนี้ด้วยครับก็เดี๋ยวเรามา เราดูกันอีกทีว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงครับ
คือยังไม่ได้มีบทสรุปที่แน่นอนออกมานะตอนนี้
ก็ยังไม่ได้มีการ confirm อะไรออกมาให้พีแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราติดตามฟังเนาะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันครับผมว่าเขาจะเปิดมาในแบบไหนหรืออะไรยังไงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ